ห้วงเวลาต่อจากนี้ไป ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำขอเสนอรายการ Scary Story Time เรื่องสยองชวนขนลุก ซึ่งมีเรื่องราวของวิญญาณความแค้นความรัก ความพยาบาทอาฆาตจองล้างจองผลาญมาเล่าให้ฟัง และต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังกันได้ณบัดนี้
สิบสี่กุมภาพันธ์ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นปีที่เรา ต้องผวาและต้องจดจำไปตลอดชีวิตเลยทีเดียว นี่ก็ยิ่งใกล้ถึงวันวาเลนไทน์หัวใจก็ยิ่งหวั่นๆกลัวจะซ้ำ รอยเดิม เรื่อง มีอยู่ว่าเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะ คืนวันนั้นเป็นคืนวันวาเลนไทน์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เราจำเรื่องราวได้ดีซึ่งในตอนนั้นเนี่ย เราอาศัยอยู่บ้านเช่าแถวพระโขนง เรียนหนังสือไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย ทำหลายอย่างว่างั้นเถอะตอนเช้าไปทำงานที่บางกะปิ คอยพาคนไปดูที่ที่หนองจอกมินบุรี ก็ต้องรีบกลับมา ที่พระโขนง ที่บ้านเช่านี่แหละแล้วก็ ไปเล่นดนตรี ตอนนั้นเรา เล่นโฟกซองอยู่ที่ร้านเอเชียไอคาเฟ่ตอนนั้นนะใต้โรงหนังซึ่งปัจจุบันน่ะถูกรื้อไปหมดแล้ว เราเล่นตอนหกโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม แล้วก็นั่งรอต่อไป ไปเล่นต่อที่ธนบุรี ร้องเพลงที่ค็อกเทลเล้าใกล้ๆกับอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนั่นแหละ ร้านที่เนี่ยปิดตีสามกว่าๆกว่าจะกลับถึงบ้านก็ตีสี่นอนแป๊บเดียวหกโมงก็ต้องรีบตื่นไปทำงานที่บางกะปิอีก ชีวิตของเราวนเวียนอยู่อย่างนี้เกือบปี สุดท้าย เราต้องตัดสินใจเลิกงานบางอย่างเพราะว่าการเดินทางมันไม่เอื้ออำนวย มันอยากได้เงินน่ะแต่ว่าสุขภาพ แล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกัน เราก็ตัดสินใจเลย มาพักที่ พระโขนงมาหาบ้านเช่าซึ่งเป็นบ้านเช่าชั้นเดียว เจ้าของเขาก็จะแบ่งเป็นห้องๆซึ่งตอนนั้นเนี่ย เราเช่าอยู่ห้องละแปดร้อยบาทค่าน้ำค่าไฟเนี่ยตั้งหาก เช่าอยู่ใกล้ๆกับที่ฝังศพของพวกมุสลิมที่เขาเรียกว่ากุโบ กุโบบางมะเขือ เลิกทำงานที่บางกะปิและที่ธนบุรีไปเลยเพราะว่ามันไม่ไหวอะนะ สู้มาทำงานใกล้ๆที่พักดีกว่า เราทำงานตอนหกโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม แล้วก็ไปต่อร้านใกล้ๆกันน่ะเรียกว่าเดินสายแบบนั้นแหละ มันดีตรงที่ไม่ต้องเสียค่ารถแล้วก็ไม่ต้องเดินทางไกลก็ใช้เดินเอาแป๊บเดียว จนกระทั่งมีผู้ว่าจ้างเริ่มมากขึ้นในแต่ละคืนจากที่เล่นสองแห่งก็เพิ่มเป็นสามสี่แห่ง จากเลิกงานห้าทุ่มก็กลายเป็นตีหนึ่ง อย่างเงี้ยก็ดึกไปเรื่อยๆ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก ร้านอาหารที่เราเล่นดนตรีอยู่เนี่ย เขาก็ต่าง ที่จะ จัดงานวันแห่งความรักกันทุกร้านเลย แล้วก็ลูกค้าแน่นเอียดทุกร้าน เช่นเดียวกัน ก็ ทำให้ทางร้านเขาต้องเพิ่มเวลา ก็คือปิดร้านออกไปเป็นกรณีพิเศษ ปิดดึกขึ้น ซึ่งตอนนั้นตำรวจก็ไม่จับเพราะว่ามันเป็นวันสำคัญที่คนเที่ยวกัน รถมันก็ติดมากเลยไอ้วงดนตรีที่จะต้องเล่นต่อจากเรามันก็ไม่มาไงเพราะมาไม่ทันรถมันติด เขาก็โทรมาบอกเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็ให้เราเล่นต่อจนปิดร้านเลย ได้เงินพิเศษ มากขึ้นเราก็ชอบไงชอบอยู่แล้ว ร้านก็ปิด ตีหนึ่งครึ่ง อย่างที่บอกไงมันเป็นวันพิเศษ ก็ตำรวจเขาก็ไม่มายุ่งอะไรหรอก อ่าขณะที่ เล่นเสร็จตีหนึ่งครึ่งเราก็รีบเก็บอุปกรณ์ ดนตรีของเราเนี่ยเพื่อที่จะกลับบ้านไอ้มือหนึ่งเราก็ถือกีตาร์ อีกมือหนึ่งเราก็ถือดอกกุหลาบไงหลายดอกเลยที่แฟนคลับแฟนเพลงเขาให้มานะ แล้วก็เดินกลับบ้านระยะทางกลับบ้านมันไม่ไกลจากที่เรา ทำงานก็คือเล่นดนตรีเราก็เดินริมถนนสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยไปเรื่อยๆ จนเข้าซอย บางมะเขือ ซอยเนี้ยมันเดิน เข้าไปนะไปราวๆประมาณหนึ่งกิโล กิโลกว่าๆเออมันก็จะถึงที่พักของเราแต่ระยะทางก่อนถึงที่พักอ่ะด้านซ้ายเนี่ยมันจะมี กุโบก็คือ อ่าที่ฝังศพของ คนมุสลิมอยู่ ซึ่งเวลาที่เราจะกลับที่พักเราก็ต้องเดินผ่านสะพานไม้เล็กๆอ่ะ มันอ้อมไปทางด้านข้างกุโบนั้นน่ะทุกวันเนี่ยเราทำอย่างเงี้ยทุกวัน แต่ทุกวันที่เราเดินกลับที่พักนั้นมันไม่ดึกเหมือนคืนนี้ เราก็เดินถือกีตาร์ถือดอกกุหลาบแดงนะมันเป็นวันวาเลนไทน์อย่างที่บอกก็ผ่านเข้ามา ในซอยเนี่ยผ่านมาเรื่อยๆซึ่งปกติมันจะมีชายคนหนึ่งเขาเดินถอดเสื้อกินเหล้าเมาทุกวัน ทั้งเช้ายันเย็น ก็ทำให้เออเราก็ไม่กลัวอะไรอย่างน้อยมันก็มีคนขี้เมาเดินเป็นเพื่อนเขาเมาแต่เขาไม่ยุ่งกับเรา แล้วก็ซอยเนี้ยมันตกกลางคืนมันเงียบไงชาวบ้านเข้านอนปิดไฟมืดกัน ทุกบ้านเลยแต่หัวค่ำนะนะ ก็ กลับไม่ดึกมันก็เลยไม่กลัวแต่คืนนี้มันดึก ขณะเดินเข้าซอยแล้วก็พยายามมองหาไอ้ชายขี้เมานะ หวังจะเอาชายขี้เมามันเป็นเพื่อนไงเพราะว่าคืนนี้อย่างที่บอกเรากลับดึก แล้วแถมนะพระจันทร์มันสลัวสลัวส่งแสง เป็นระยะระยะสลับกับความมืดเนี่ยเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็ สว่างอยู่อย่างเงี้ย ก็มองหาชายขี้เมาไม่เจอ พอไม่เจอมันก็เลยต้องใช้เสียงของตัวเองเป็นเพื่อนไง ก็ร้องเพลงไปเดินไปไอเสียงจักจั่นจิ้งหรีดเลไลโอ้ยเสียงสัตว์ มันก็ร้องกันละงมเซ็งแซ่ นานๆจะได้ยินเสียงแมวมันร้องออกมาจากบ้าน ที่ชาวบ้านเขาอยู่แถวนั้นแหละ อ่าตรงเนี้ย มุสลิมเขาไม่เลี้ยงหมา ก็เลยไม่ต้องผวาเวลาที่หมามันหอนเงี้ย อ่าเราก็ร้องเพลงของเรา ไปเรื่อยๆ แล้วร้องไปเดินไป อ่าเราร้องไปเรื่อยๆแหละ ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกบ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมั่น ก็ร้องไปจบเพลงนี้ก็ ไปร้องเพลงอื่น เพื่อให้มันลืมความเหงาและความกลัวไงบอกแล้วมันเดินคนเดียวมันก็เหงาแล้วมันก็กลัว ฮะไม่อยากให้ถึงวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาคราใดหัวใจร้องไห้ทุกครั้ง วันแห่งความรัก ต้องกลายเป็นวันรักพังเพราะคนเคยให้ความหวัง เขาพังรักกลางกุมภา เนี่ย ขอมอบดอกไม้ในสวนนี้เพื่อมวลประชาเออเราก็ร้องของเราไปเรื่อยๆนั้น อย่างน้อยใช้เสียงตัวเองเป็นเพื่อน อากาศมันก็เริ่มเย็นนิดๆน่ะ ในใจเราก็นึกกลัวสิกลัวมันมืดด้วยแล้วมันเปลี่ยวอ่ะแม้จะมีบ้าน ปลูกอยู่เยอะก็จริงนะ แต่เขาปิดกันหมดมองหาไกล เป็นเพื่อนมันก็ไม่มีสักคนหนึ่งอ่ะคิดดูนะ มันน่ากลัวแค่ไหนอ่ะ คนคนหนึ่งอ่ะเดินเข้าซอยไปในความมืดนะแต่เอ๊ะ อ่ะเราเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินอยู่ในความมืดข้างหน้า ห่างจากเราไปประมาณห้าสิบเมตรเห็นจะได้โอ้ ใจชื้นขึ้น มีคนเดินเป็นเพื่อนแล้วอยู่ข้างหน้านู่นเราก็รีบเนี่ยรีบเดินจ้ำเดินจ้ำเพื่อให้ทันคนข้างหน้า เดิน ไกลเข้าไปไกลเข้าไปอ้าว ไม่ใช่คนนี่นะ กลับกลายเป็นหมาตัวใหญ่เดินนำหน้าเราไป เออ ตอนนั้นก็รู้สึกอุ่นใจบ้างเหมือนกัน มีหมาเป็นเพื่อนก็ยังดีดีกว่าไม่มีใครชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปเออก็ไปเนี่ย เราก็รีบเดินเพื่อให้ทันหมา ที่เดินนำหน้าเรา ยิ่งเดิน เพื่อจะตามหมาให้ทัน มันก็ดูเหมือนหมายิ่งไกล ยิ่งไกล ยิ่งไกลออกไปเท่านั้น เราก็รีบเดินเพื่อจะตามให้ทันหมาตัวนั้นให้ได้ หมาตัวนั้น เดินมาหยุดที่ทางสามแพร่งนั่นก็คือ อ่าซ้ายมือของเราเนี่ยเป็นกุโบ ด้าน หน้า ข้างๆกุโบเนี่ยมันก็จะเป็นสะพานไม้เล็กๆที่ เราและคนอื่นใช้เดินทะลุไปอีกซอยหนึ่ง เราก็ ทำเสียงจุๆเรียกหมา เนี่ยก็เรียกหมา ให้หมาเนี่ยมันหยุดเพราะเราจะได้เดินตามหมาให้ทันอย่างน้อยมีหมาเป็นเพื่อนอย่างที่บอกอุ่นใจทำเสียงจุๆเรียกหมาให้หมาหัน มามองเราบ้างแล้วก็รอเราบ้างหมาตัวนั้นหยุดทันทีเลย เพราะเราทำเสียงเรียกมัน หมาตัวนั้นหันมาทางเสียงที่เราเรียกมันนะ พอหมาหันมา เราต้องตกใจสุดขีดโอ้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 หมาอะไรทำไมมันเป็นอย่างนี้ ขณะนั้นแสงจันทร์ค่อยๆสว่างขึ้นก็ทำให้เราเห็นหมาชัดเจน หมาตัวนั้นค่อยๆขยายตัว ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น สูงขึ้นสูงขึ้นจนเราต้องแหงนหน้าขึ้นไปมองหน้าของหมาตัวนั้นโอ้ยโอ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร หมานั้นค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆแถมยัง แลบลิ้นห้อยออกมาจากปากด้วยอ้าว ก็ไหนที่นี่เขาไม่เลี้ยงหมากันไง แล้วหมาเนี่ยมันมาจากไหนกันนี่เราก็คิดไปนะเออคิดได้อย่างนั้นโอ้ยไม่ไหวแล้วต้องพึ่งหลวงพ่อโกยอย่างเดียว ขณะที่รวบรวมกำลังเพื่อจะวิ่งหนีหมาตัวนั้น มันมีเสียง ดังขึ้นมาทันที ขอดอกกุหลาบ ขอดอกกุหลาบ ขอดอกกุหลาบโอ้โห เรา รีบโยนดอกกุหลาบในมือทั้งหมดให้หมาตัวนั้นเลยเอาไปเอาไปเอาไปเลยจากนั้นเราก็วิ่งเต็มแรงเต็มที่ วิ่งผ่าน สะพานไม้เล็กๆอ่ะเสียงฝีเท้าของเรามันดังสนั่น แต่แปลกนะมันไม่มีใครออกมาดูออกมาช่วยเราเลย เราวิ่งแทบไม่คิดชีวิตปากเราก็ร้องตะโกนออกมานะหลวงพ่อหลวงปู่หลวงพี่ช่วยหนูด้วย พ่อแม่ช่วยหนูด้วยเราก็ตะโกนร้องให้ใครก็ได้ที่ เรานึกออกนะตอนนั้นน่ะช่วยเราด้วย ร้องไปก็วิ่งเต็มสปีดสุดกำลังสะพาย สะพาน ไม้นะมันโค้งไปโค้งมามันดังปึ้งปังเอียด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 เนี่ย เราก็วิ่งมาจนสุดสะพานไม้ เรา สะดุดกับลวดหนามที่พันอยู่ตามเสาไม้ที่เขากั้นสะพานไม้ไว้นั่นแหละ เลือดไหลออกมาทางหน้าผาก เออเอาไว้ที่หลังก็แล้วกัน ตอนนี้แหละ รีบจำเข้าห้องพักให้ได้ก่อนก็แล้วกันก็ ไม่ได้สนใจเลือดที่ไหลวิ่ง เข้าถึงห้องพักอย่าง ปลอดภัย แต่ว่าความกลัวกับสิ่งที่พบเจอมันยังไม่หายไปจากความรู้สึกนะ มุดตัวเข้าผ้าห่ม คุมโปงโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินหลับไปเลย รุ่งเช้า เราได้ยินคนมาเคาะประตูห้องพักเรียกเรา เราก็ค่อยๆพยุงตัวขึ้นนั่งมันรู้สึกเจ็บหน้าผากแล้วมันปวดหัวเวียนหัวมันจะเป็นไข้ ประดังเข้ามาพร้อมเพรียงกันเลย เราก็ตะโกนถามว่าใครจ๊ะ ไอ้เสียงคนเคาะประตูเขาก็ตะโกนเข้ามาเป็นไงบ้าง เมื่อคืนโดนผีหลอกใช่ไหมเออ เสียงผู้ชายมุสลิมข้างห้องเขาตะโกนถามเข้ามา ไอ้เราก็เริ่มสงสัยไงเอว่าทำไมพี่มุสลิมข้างห้องเขารู้ว่าเราโดนผีหลอกเมื่อคืนอยากรู้เรื่องก็เลยตะโกนออกไป เดี๋ยวพี่ขอล้างหน้าแป๊บเดี๋ยวออกไปคุยด้วย เราก็พยายามลุกขึ้น มันอยากรู้เรื่องไงล้างหน้าแปรงฟันโอ้ยมึนหัวมากเลยแต่ก็พยายามลุกขึ้นเพื่อที่จะ คุย เรื่องเมื่อคืน กับพี่ข้างห้อง นะเราก็เปิดประตูออกไป พี่ข้างห้องเขาใจดีมากเลยนะเขาเอาข้าวเอาน้ำเอาขนมมาให้เรากิน ลูกเขาเมียเขาก็น่ารักดีนะเป็นห่วงเป็นใยเราทั้งๆที่ไม่ได้เป็นญาติอะไรกันเลย เราก็ ถามพี่เขาว่าทำไมรู้ว่าเราโดนผีหลอกเมื่อคืนล่ะพี่ พี่ข้างห้องเขาหันไปมองหน้าลูกเมียแล้วก็ยิ้ม โอ้ย หลายคนเขาก็โดนหลอกอย่างนี้แหละ บางคนเนี่ย ผมร่วงหมดหัวเลย เป็นไข้จับสันแล้วก็ตาย เราก็อ้าปากโหว ค้างอย่างตั้งใจอ๋อ ที่เขาเรียกว่าจับไข้หัวโกนนี่เองใช่ไหมพี่ เออคนแถวเนี้ยเขาชินแล้วเขารู้กันหมดทุกบ้านเห็นไหมว่าพวกเขาเนี่ยปิดประตูบ้านนอนกันเร็วโดยเฉพาะคืนสลัวสลัว เนี่ยพี่ข้างห้องเขาก็เล่าให้เราฟังนะ เราก็ถามพี่เขาว่าทำไมต้องคืนสลัวสลัวต้องรีบปิดบ้านปิดไฟนอนเร็วด้วยล่ะพี่ พี่เขาก็ตอบว่า กลัวโดนอย่างที่เธอโดนนั่นแหละ นี่เด็กบ้านสีเขียวกลางซอยก็เพิ่งตายวันนี้ศพก็ถูกฝังที่กุโบเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเธอเนี่ยโชคดีมากทีเดียว ที่ไม่จับไข้หัวโกรนเหมือนคนอื่น พี่ก็ลองเรียกดู ว่ายังมีชีวิตอยู่ไหม เพราะว่าคนที่เช่าห้องเนี้ยเขาก็โดนอย่างเธอแล้วก็เพิ่งตายไปเนี่ย เขามาอยู่ที่ห้องเนี้ยไม่ถึงเดือน ก็โดนแบบเธอนี่แหละแต่ว่าเขาไปตายที่โรงพยาบาล เธอโชคดีมากเลยนะเนี่ยที่ รอดพ้นขีดอันตรายถือว่าผ่านการทดสอบของพวกเราชาวบางมะเขือโอ้ยพี่มีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยเนี่ยเราฟังเรื่องราวที่พี่ข้างห้องเขาเล่าให้ฟังมันขนลุกซู่เลยนะโอ้นี่แค่ทดสอบนะเนี่ยถ้าเอาจริง มันจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่อยู่แล้วดีกว่า หลังจากวันนั้นมา เราก็ย้ายที่อยู่เลย ไม่ได้ย่างกลายไปแถวนั้นอีก ต่อไปเลยสิบสี่กุมภา วันวาเลนไทน์ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดมันร้อนมากโอ้ยเป็นวันที่เราเนี่ย จดจำไม่เคยลืมเลย แต่ ลืมถามพี่ข้างห้องว่า ทำไมต้องเจอหมาตัว สูงใหญ่ สูงเหมือนเปรตนะทั้งๆที่ตรงเนี้ยเขาไม่มีใครเลี้ยงหมาสักตัวหนึ่ง แถม มีเสียงขอดอกกุหลาบขอดอกกุหลาบที่แฟนเพลงของเราให้มาด้วยนะ อ่า ไม่มีคำตอบใดๆเพราะว่าเราลืมถามพี่ข้างห้องว่ามันคือ อะไรกันแน่ โอ้ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ร้อนมาก
เรื่องราวสยองสยองชวนขนลุกยังมีอีกมากมาย ซึ่งทีมงาน Scary Story Time จะได้นำเสนอในโอกาสต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Scary Story Time ด้วย สำหรับวันนี้ขอให้เฮงเฮงปังปังตังอยู่ครบ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดี